กรรมการเรียกครับโอ้โห กรรมการบอกผมก็อายุไม่เยอะนะพอเด็กไปยืนใกล้ๆใจผมผมแก่ไปเลยนะกรรมการบอก โอ้โหน้ำเงินต้องเตะสูงๆครับไม่ได้อะไรนะครับแต่ว่าเท้าสวยเลย โอ้ตอนนี้ยังไม่มีใครได้พอยต์เลยครับยังเด้งอยู่ครับ โอ้จะดูดูจากเปอร์เซ็นต์การเตะแล้วน้ำเงินมีมีเปรียบเล็กน้อยนะครับ เผื่อจะไปเฉียวเฉียวได้เตะสูงขึ้นแล้ว มีรุ่นเล็กสุดของของโรงเรียนเลยนะครับตอนนี้ ห้าขวบน้ำหนักไม่เกินสิบหกเล็กสุดนะครับ น้ำเงินไฟแดงโอ้ไฟแดงมามานะครับ น้ำเงินเตะไปเตะมาแต่ยังไม่มีคะแนนนะ มามาแล้วน้ำเงินมาแล้ว โอ้มีเชียร์ด้วยครับมีกองเชียร์นะแต่ว่าไปจ้างมาเยอะนะครับก่อนลงสนามจ่ายไปหลายบาทนะครับ มีกองเชียร์ด้วย มีแต้มเสมอกันอยู่สองต่อสองลูกไม่ต้องมองนะครับ หนูมองคู่ต่อสู้อย่างเดียว แล้วก็เตะไปนะครับ หมดยกที่หนึ่งครับคะแนนเสมอกันอยู่สองต่อสอง โอ้ รู้สึกว่าฝ่ายน้ำเงินจะมีกองเชียร์เยอะนะครับ ฝ่ายแดงเรามีกองเชียร์ไหมลูก ไม่ได้จ้างมานะครับบอกไม่ได้จ้างนะเมื่อกี้ไม่เพื่อนมาถามว่าจ่ายกี่บาทไม่ไม่ได้จ่ายอะไรนะครับ เลยไม่มีกองเชียร์หรือเปล่าครับ ไม่ใช่นะครับ เพื่อนบอกว่าเชียร์คนที่ยืนใกล้ๆนะครับยืนใกล้ใครก็เท่านั้นนะครับเชียร์คนนั้น โอ้โหตอนนี้ น้ำเงินดำแล้วน้ำเงินเป็นสามนะครับออกมานี่โจไปก่อนหนึ่ง โอ้โหแรงฮึดครับน้ำเงินไปสี่ครับ แดงมาสามครับ สูสีครับ โอ้น้ำเงินแดงโอ้ต่างคนต่างขึ้นครับโอ้แดงแม่นครับมาแล้วครับมาใกล้ๆครับโอ้ เท่าไหร่ครับโอ้โห ดีมาแบบสุดๆแดงบอกไม่ต้องเชียร์ผมก็ได้ครับผมเริ่มทำแล้วอีอย่าไปทีนึงโดนขาแล้ว ต้องแม่นเกาะนะครับต้องแม่นเกาะนะครับ โอ้ แปดเท่าแล้วใส่ลูกยางนะครับใส่ลูกยาง เก้าเลยโอ้โห วิ่งมาอย่างน้ำเงินก็ขึ้นแล้วสิบต่อเก้าโอ้ แดงก็ได้ครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครได้น้ำเงินว่าไงครับ น้ำเงินมาแล้วโอ้ ตอนนี้ฝ่ายทั้งสองฝ่ายกำลังเล่นเกมอยู่นะเตะแล้วมองแต้มนะครับขึ้นหรือเปล่าเนี่ย นะครับถึงสามสิบสองครับ หมดยกที่สองนะครับตอนนี้แดงนำนะครับ
ก็มันสู้นะ มันสู้
นะครับกองเชียร์ภูมิเงียบกันเลยครับ
แต่ก็สู้
เงียบเพราะอะไรลูกโอ้หมดแรงเชียร์แล้ว เชียร์แล้วเพื่อนเตะไม่ขึ้นเนี่ย
กี่คะแนนแล้วเนี่ย
โดนนำไปหนึ่งเพราะว่ากองเชียร์บอกว่าเชียร์ฝ่ายชนะเท่านั้นครับตอนนี้ก็จะมีแต่เชียร์แดงครับ นะครับ อ่าแล้วตามอยู่แต้มหนึ่งครับน้ำเงินตามอยู่หนึ่งแต้ม โอ้ มาดูครับใครกระโดดสูงกันต่างคนต่างก็เป็นบวกครับหนึ่งต่อหนึ่งสิบสามแล้วครับโอ้น้ำเงินมีผลนะครับโอ้วิ่งเข้าไป อันนี้ไม่มีใครได้ครับ จุดๆตกใจครับแดงถีบไปก่อนนะครับเออมาถีบเสมออยู่นะโอ้ แดงนำนะครับถีบเพื่อนล้ม แดงยิ้มครับเพื่อนล้มดีใจครับเพื่อนล้มดีใจนะเงินบอกอ้าวเราแต้มเราหายไปไหน สิบห้าต่อสิบสี่ครับ นะครับเออเตะเยอะๆลูกเตะเยอะๆเตะเยอะๆเตะเยอะๆครับเตะเยอะๆโอ้โหแดงบอกยาวน้ำหนักมากกว่าครับท่านเพื่อนผม โอ้ยเสมออยู่ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ดสงสัยจะมียกห้ายกสี่แน่นะ ยี่สิบสามครับยี่สิบสี่วินาทีตอนนี้แดงแดงน้ำเงินตามมาที่สี่เท่าโอ้โห งานนี้ยกสี่แน่นอนโอ้โหน้ำเงินบอกขอล้มก่อนนะครับขอหายใจแป๊บหนึ่ง ยี่สิบห้าเท่ากันครับ โอ้โหไม่มีใครยอมใครครับ ใครได้เหรียญทองไปดีใจมากเลยนะครับเพราะว่า คะแนนเท่ากันนะครับ แดงนำมาหน่อยแล้วหัวล้อใหญ่ครับหนูหนูเล่นเกมนี้นำนะ ครับยี่สิบเก้าสามสิบแล้วใกล้แล้วโอ้สามสิบสองโอ้ สามสิบเอ็ด ยกที่สี่แล้วโอ้ วินาทีสุดท้ายนะครับ สามสิบตามมาวินาทีสุดท้ายนะครับ มาเข้าสู่ยกที่สี่
สามยกแล้วเสมอ
นี่ถ้าคู่จริงนี้เป็นนี้ทุกคู่นี่ สามทุ่มยังไม่เสร็จเลยนะครับตอนนี้ นะครับมาแล้วครับเนี่ยตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินถามครับจะทำยังไงให้ได้หนึ่ง point นะครับฝ่ายแดงเหมือนกันนะครับใคร point แรกครับ point แรก point เดียวนะครับ ยัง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  เริ่มแล้ว ยังได้เลยโอ้ย โอ้น้ำเงินครับขวา นะครับภูมิเตะเข้าเลยนะครับ ฝ่ายแดงยืนยันอยู่นะครับ โอ้โห